เรามีอะไรให้ดู เราลงไปข้างล่างมาเนื่องจากคิดว่าในหัวสมองคิดว่าต้องขัดบ้านทันทีหลังจากแม่ไป แล้วเหมือนกับว่า ถ้าไม่แช่ตู้เย็นใช่ไหมมันก็จะหมดขึ้น มันก็จะหมดขึ้นเธอซักปลอกหมอนซักอะไรหมดแล้ว ไม่ไม่มีอะไรหมดแต่ว่า เนี่ยมีปลากรอบปลากรอบกิโลสองร้อย คลุกงาหวานหวาน เรียกว่า ปลาซิว น้าเรา เล่าเรื่องน้าให้ฟัง น้าของเราเนี่ย อ่าล่าสุดลุงเล็กลุงเล็กเป็นเกษตรกร <laughs> เป็นคนชาวนาแหละ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมเป็นญาติพี่น้องของเราเองแท้ๆ อืมเป็นญาติพี่น้องเชื้อสายนะ แล้วก็ ล่าสุดแกจะติดแอร์เครื่องปรับอากาศด้วยว่าน้องของเราชื่อถังเบียร์ตอนสมัยก่อนเรายังเคยเห็นเขาตัวเล็กๆเขามีมีเมียใหม่นี่แหละแล้วเขาก็มาเอาเมียมาอยู่ที่บ้าน แล้วนะเราก็เหมือนว่า ไปต่อไฟให้เขา ไม่ไม่ได้อะไรนะไปขอมิไปไปขอหม้อไฟที่ต่างจังหวัดเนี่ยขอหม้อไฟก็ประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทอย่างเนี้ย ไม่รวมค่าสายไฟเดินไฟเดินอะไรนะบอกว่า ถ้าแอร์เท่านี้ต้องกี่แอมป์อ่ะเหมือนว่าหม้อต้องขนาดเท่านี้เท่านี้อย่างเงี้ยนะจะรู้ไงมันก็บอกว่า ประมาณเนี้ยแล้วก็ไปไปต่อไฟให้เขา นาก็จะไปต่อกับลุงสองคนเอาบันไดเอาอะไรไปเดินแป๊บเดียว ไอ้ไม่แป๊บนะหลายวันอยู่สาม สองสามวันสี่ห้าวันก็ถึงจะกลับมา อืม น้ำมันจะเป็นแบบ ปลากรอบ หิวหิวห้า หิวอะไรปะ แครกเกอร์กรอบแครกเกอร์กรอบมีรสชีสกับรสเค็ม ถ้ารสชีสจะเป็นแบบนี้ เราสนับสนุนของไทยมากค่ะ เรื่องความที่ ถ้าเราไม่กินของไทยใช่ปะปลาอร่อยมากนะ นี่เหมือนว่า ว่าต้องไปซื้อของเมืองนอกแพงๆมากินไง <laughs> เข้าใจปะ ก็เลยเหมือนว่า มันก็ปรับได้เปล่าวะ ถ้าจำไว้นะแบบอันนี้คือแล้วแต่นะอย่างเช่นฉันเนี่ยนะ ถ้าใช้ของแพงนะจะกลับมาใช้ของถูกนะ มันจะแบบ ต้องรู้ว่าอะไรดีไม่ดีก่อนมันต้องเหมือนกับว่ามีพื้นฐานของคนปกติอยู่ด้วยอ่ะ เข้าใจปะแต่ถ้าสมองก็แบบคิดอยู่ใช่ปะสมองเธอก็ยังคิดว่าก็ต้องใช้นู่นใช้นี่ใช้นู่นใช้นี่ใช่ปะ นี่ฉันหมายถึงตัวฉันนะสมองฉันหยุดคิดแล้วไงไอการที่ฉันจะกลับไปกลับมานี่เรื่องปกติเลยอะด้วยด้วยว่าฉันหยุดคิดนานมากแล้ว หมายถึงว่าฉันไม่ฉันไม่ใช่คนปกติอะ คือคนที่อ่านใจวาระจิตอย่างเดียวฉันจะเหมือนว่าแปลกๆใช่ไหม จะงงจะงง อันนี้รสชีส เนี่ยรสชีส กล่องหนึ่งหกสิบบาท แล้วไม่อร่อยนะ เนื้อแบบ เค็มๆมันๆแบบนะกินกับกาแฟปวดหัวข้างเนี้ย อย่างรู้อันเนี้ย อืม ถ้าฉันพูดปั๊บนะ คนแบบฉันนะ ถ้าคนแบบฉันดูปั๊บ รู้สึกปกติแต่ถ้าคนที่ตรงข้ามฉันนะ มันจะปวดหัว เข้าใจปะ อร่อย ประมาณ กล่องหกสิบ ไม่ไม่ถึงร้อยนะ หกสิบเจ็ดสิบประมาณนี้ถ้าถ้าไม่แน่ใจแต่ไม่เกินร้อยอ่ะ ไอตอนนี้ เอามากินเล่นในห้อง มันจะเป็นลักษณะกล่องเล็กๆอย่างเงี้ยนะ เยอะเออเข้า กินเล่นเวลาหิวหิว อันนี้ใช้ให้นานซื้อมา ความภูมิใจเนี่ย ความภูมิใจเลยเนี่ย <laughs> ใช้เงินประหยัดนี่ความภูมิใจเลยเนี่ย เพราะหน้าหุ่นก็คือประหยัดแล้วสุขภาพดีขึ้นมาก ล้างแบบ สุขภาพดีล้างอวัยวะเพศทำนู่นทำนี่เป็นอะไรที่แบบ สระผม อืมเหมือนกับว่า เวลาที่ออกหมดอะแปรงฟันอะไรแบบนี้ ต้องเอายาสีฟันให้นา เดือนนี้ก็จะมี เล็ดเตาหนอนชูก้าเก็บตังค์ได้วันนี้ห้าร้อย